เกิดขึ้น ไม่รู้จบ และเราเองก็ไม่สามารถพูดสิ่งที่ควรจะพูดได้จบเสียที เมื่อกี้เป็นเพียงการสาธิต แต่จริงๆแล้ว มีหลายคน ถูกตามไปถึงบ้าน จริงๆแล้ว มีหลายคน ถูกติด จี พี เอส และจริงๆแล้วมีคนจำนวนไม่น้อย ที่ถูกใช้งบประมาณภาครัฐในการเจาะข้อมูลด้วยพีกษัตริย์ สิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่รัฐเผด็จการ ทำกับเรามาโดยตลอด เราจะยอมอยู่ในภาวะเช่นนี้อีกต่อไปหรือไม่
ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง
สมาชิกพรรคก้าวล่วงที่รักทุกท่านครับ
ก้าวล่วงเลยนะจ๊ะพวกเราก้าวล่วงจ้า
ตลอดระยะเวลาสองปีเกือบสามปีที่เราต่อสู้มา หลายคนพร่ำถามกันมาโดยตลอดว่า เมื่อไหร่เราจะชนะ เมื่อไหร่ไอ้ตู่จะไปสักที
ไปเลยเฮียอยู่ยังตายไปเลยเฮีย
อยู่ยังตายไปเลย อยู่ให้ตายคาเก้าอี้ไปกับที่ของมึง อยู่ให้ตายคาเก้าอี้ไปกับ เจ้าของหมา ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
ตู่อยู่ยาวๆ ตู่อยู่ยาวเจ้ายิ่งเละ
ตายคาออกแล้ว
เพราะในประวัติศาสตร์ชาติไทย ไม่มีนายกรัฐมนตรีคนใดที่ทำลายสถาบันกษัตริย์ได้เท่ากับประยุทธ์จันทร์โอชาอีกแล้ว
ไอ้นายกหัวควาย
เพราะว่า ไม่มีนายกรัฐมนตรีคนใดและสภาของรัฐบาลใดที่ออกกฎหมาย ขยายพระราชอำนาจและขยายงบประมาณของพระมหากษัตริย์ ไม่มีรัฐบาลใดนอกจากรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาที่ออกกฎหมายโอนย้ายกำลังพลไปสังกัดเป็นหน่วยงานส่วนพระองค์
แย่มากสารเลว
พี่น้องครับ คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ และคนที่พูดตรงนี้และคนหลังเวที ไม่มีใครที่เป็นคนทำให้สถาบันกษัตริย์เสื่อมเสีย ยกเว้นประยุทธ์เท่านั้น และนอกจากประยุทธ์ ยังมีสิ่งหนึ่ง หน่วยงานหนึ่ง ที่เรียกว่าศาลยุติธรรม นั่นคือคนที่ทำให้สถาบันกษัตริย์เสียหาย ท่านครับ ศาลที่ควรได้รับการเคารพผู้ตัดสินภายใต้พระปรมาภิไธย ซึ่งกำลังดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองกับประชาชน ล่าสุด ในการต่อสู้คดีการเมือง พวกเรา ยื่นคำร้องให้ศาลออกหมายเรียกพยานหลักฐาน ซึ่งคือตารางการเดินทางเข้าออกประเทศของพระมหากษัตริย์ และการใช้งบประมาณส่วนพระมหากษัตริย์ ศาล ยังยืนยันว่า ไม่สามารถ ออกหมายเรียกพยานเหล่านี้ให้ได้ เพราะจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่สถาบันกษัตริย์ ผม รู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจและเสียใจมากในฐานะประสบนิกรประสบนิกร ลำดับหนึ่งผู้มีความจงรักภักดีเป็นเลิศ เพราะผมเชื่อโดยสมัครใจเชื่อโดยสนิทใจว่าสถาบันไม่เคยทำอะไรเสียหายดังนั้นควรเอาหลักฐานเนี่ยออกมาตบหน้าว่าอานนท์พูดเท็จ ผมเชื่อว่าอานนท์เป็นคนตอแหล ดังนั้นผมอยากให้ศาลเอาหลักฐานนี้มาตบหน้าอานนท์สักทีหนึ่งได้ไหม
ได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะ
ดังนั้นการที่ศาลพูดอย่างนี้ก็เท่ากับศาลทำให้สถาบันเสื่อมเสียเพราะศาลไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลของสถาบันอันเป็นที่รักของประชาชน
รักมาก แม่นแล้วแม่นแล้ว รักเหลือเกิน
ยังจำได้ไหมครับ สองปีที่แล้ว เราเริ่มต้นกันในหลายพื้นที่ เราเริ่มต้นกันจากแฟลตม็อบ เราเริ่มต้นกันที่ราชดำเนิน เราเริ่มต้นกันที่แฮร์รี่พอตเตอร์ เราเริ่มต้นกันที่สิบสิงหาที่ธรรมศาสตร์ วันนี้ระยะเวลาเดินทางมาเกือบเจ็ดร้อยวัน หลายคนบอกว่าไม่ได้อะไรเลย แต่ เราได้ไปมากแล้วเพราะสังคมนี้ไม่เคยพูดถึงความจริงได้มากขนาดนี้
ตามหมีทุกวัน
มีผู้หลักผู้ใหญ่ หลายคน กระซิบเตือนมาว่า ใจเย็นๆน้องๆคนรุ่นใหม่ใจเย็นๆลุงรู้ พี่รู้ว่าพวกเราใจร้อน แต่ถ้าพวกเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงต้องเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ ผมก็ต้องบอกว่า ก็ใช่ไงกินข้าวทีละคำ ตอนนี้นี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะเนี่ยสองปีที่ผ่านมาแค่เปิดเมนูให้ดูแค่นั้นเอง แค่เปิดเมนูให้ว่าเราจะกินอะไรบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยพูดเลยนะว่าเราจะกินอะไร สองปีเราก็เกิดการถกเถียงกันพอสมควรว่าเฮ้ยเมนูนี้จะซื้อไหมวะ เมนูที่เรียกว่ายกเลิกหนึ่งหนึ่งสองที่จะซื้อไหมซื้อไม่ซื้อ สั่งไม่สั่ง เดี๋ยวรอกิน เมนูที่ชื่อว่าลดงบสถาบันกษัตริย์ซื้อไม่ซื้อ เดี๋ยวสั่งเดี๋ยวรอกิน เมนู ที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญใหม่ของประชาชนกินไม่กิน เมนูที่ชื่อว่ายุติรัฐราชการรวมศูนย์กินไม่กิน เมนูที่ชื่อว่าเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดกินไม่กิน และนี่คือข้อเรียกร้องของยุคสมัย
กินคำปมปม
และเขาบอกเราว่าเฮ้ยทำไมไม่เดินทีละก้าวกูเดินทีละก้าวแล้วเพียงแต่ก้าวแรกมันคือก้าวล่วงเท่านั้นเอง เพราะถ้าเราไม่ก้าวให้ล่วงให้ก้าวผ่านเราจะไปไม่ถึงอย่างน้อยเราต้องรู้ว่าเราจะกินอะไรบ้างและเราต้องรู้ว่าเส้นชัยของเรามันอยู่ตรงไหน เราชนะ มาหลายอย่างเพราะคนเห็นด้วยกับเราเพิ่มขึ้นณวันนี้ที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้ได้เพราะเราเห็นด้วยกัน และหน้าที่ของเราทุกคนทั้งคนที่นั่งอยู่ตรงนี้คนที่อยู่ทางบ้านและคนที่มีหัวใจเดียวกันคือต้องทำให้คนเห็นด้วยกับเราเพิ่มขึ้น
ใช่ ฟ้าสว่างทั้งแผ่นดิน
ทุกท่านครับ แม้ว่าวันนี้เราจะกล้า และสามารถพูดถึงเรื่องที่เป็นปัญหา ได้อย่างเต็มปากเต็มคำ แต่จริงๆแล้ว ยังมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เรายังไม่ชนะ ผมจะไม่พูดคำว่าเราแพ้นะ ผมจะไม่พูดคำว่าเราแพ้ มันแค่ยังไม่ชนะและเราขอแค่ชนะครั้งเดียวเท่านั้นเราจะชนะตลอดไป ในวันนี้ ที่ทุกท่านนั่งอยู่ตรงนี้ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ ยังมีพี่สมบัติทองย้อยยังอยู่ในเรือนจำยังมีพี่เอกชัยหงส์กังวานยังอยู่ในเรือนจำยังมีไบร์ทชินวัตรยังอยู่ในเรือนจำยังมีคาลิม เพื่อนเพื่อนทะลุฟ้าคุณแซมทะลุฟ้าและอีกหลายคนว่าผมจะพูดชื่อวันนี้อาจจะดึกยังอยู่ในเรือนจำในคดีที่ยังไม่ตัดสิน หยุด การจับกุมคุมขังคนที่ทั้งยังไม่ผิดได้หรือไม่ นี่คือคำเรียกร้องต่อการออกคำสั่งภายใต้พระปรมาภิไธยของศาล ในขณะที่เราพูดกันอยู่นี้ หลายคนถูกข่มขู่คุกคาม ในขณะที่เราพูดกันอยู่นี้สองวันที่แล้วยังไม่แน่ใจเลยแม้แต่กระทั่งห้าชั่วโมงที่แล้วยังไม่แน่ใจเลยว่าตรงนี้ใช้ได้หรือไม่ ธรรมศาสตร์ ที่ได้ชื่อว่า มีเสรีภาพทุกตารางนิ้ว แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าผู้บริหารที่นี่นิ้วกุดหรือเปล่า เขาเลยอาจไม่มีตารางนิ้วให้เราได้ใช้เสรีภาพ
อย่างเดียวหามด้วย
ในขณะ ที่เราพูดกันอยู่นี้ สิ่งที่ผมควรจะต้องพูดได้เต็มปากเต็มคำผมยังถูกจำกัดสิทธิ์โดยกฎหมายให้พูดได้ไม่อย่างเต็มปากเต็มคำด้วยกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง
ดังนั้นทางออกก็คือการยกเลิก
หนึ่งหนึ่งสอง
ยกเลิก
หนึ่งหนึ่งสอง
ยกเลิก
หนึ่งหนึ่งสอง
ในขณะ ที่เราพูดกันอยู่ตรงนี้ การใช้พรกฉุกเฉินที่ต่ออายุครั้งแล้วครั้งเล่า ยังเกิดขึ้นนั่นไม่ใช่เพื่อการควบคุมโรคแต่เพื่อการควบคุม นั่นแหละครับท่าน ทุกท่านครับ คาดหวังอะไร กับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สิงหานี้ไหม
ไม่ ไม่หวัง
คาดหวังหรือไม่ ว่าองค์กรอิสระอย่างปปช.จะตรวจสอบผู้มีอำนาจในรัฐบ้าง คาดหวังหรือไม่ว่าองค์กรที่เรียกว่า ศาลรัฐธรรมนูญหัวคาน ที่เป็นศาลเดียวกันที่ตัดสินให้การปราศัยเมื่อ สิบ สิงหาสองปีที่แล้วเป็นการล้มล้างการปกครอง จะ พิพากษาตีความให้ประยุทธ์หมดวาระแปดปี เด็กอนุบาลยังนับได้เพียงแต่ศาลเองผมไม่เชื่อว่าศาลนับได้ ปึกนะครับ ทุกท่านครับ อำนาจตุลาการ อำนาจของอธิบดีกรมต่างๆยังอยู่ในมือของรัฐเผด็จการ เสรีภาพ ในการแสดงออก ยังทำได้ไม่เต็มที่ หรือแม้แต่การเข้าชื่อเสนอกฎหมายหรือยกเลิกกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองหรือเข้าชื่อยกเลิกและแก้ไขรัฐธรรมนูญยังทำได้ไม่เต็มที่อย่างนี้หรือเรียกว่าประเทศประชาธิปไตย แล้วอย่างนี้หรือไอ้นายกคนนั้นจะไปเป็นประธานเอเปก Yes, no, okay, thank you.
ก็ไม่เป็นไรครับเตรียมขายหน้าช่วยกันทั้งประเทศณตอนที่เราพูดกันอยู่ตรงนี้ รัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์ยังไม่ถูกแก้ไข ผมใช้คำว่ายังไม่ถูกแก้ไขนะครับเพราะมันถูกแก้ไขแค่ว่าบัตรกี่ใบและมีกี่เขต แล้วมึงจะหารร้อยหรือหารห้าร้อย ไม่เคยแก้ไขอะไรเพื่อประชาชนนอกจากแก้ไขเพื่อพวกมึงเอง แต่ไม่เป็นไรผมเชื่อว่า ไม่ว่าจะหารร้อย หรือหารห้าร้อย หรือไม่หารเหี้ยอะไรเลย พรรคก้าวล่วงพร้อมสู้ทุกสนามเลือกตั้ง ณวันนี้เราพูดถึงการเลือกตั้งนะฮะ แต่วันหนึ่ง ถ้ามันจะถึงการเปลี่ยนแปลงจริงๆเราอาจจะพูดว่า สมาชิกพรรคก้าวล่วงทั่วประเทศจะไม่ยอมรับกติกาใดๆของเผด็จการเลยทั้งสิ้นณวันนี้ พรรคฝ่ายประชาธิปไตยยังเป็นเสียงข้างน้อยในรัฐสภา เกมที่ทำได้มากที่สุด ก็คือล่มการประชุม และที่สำคัญณวันนี้นายกรัฐมนตรียังชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วทางออกอยู่ตรงไหน แล้วทางออกอยู่ตรงไหน ด้วยแรงของประชาชนแต่เพียงฝ่ายเดียวด้วยแรงของการลงถนนแต่เพียงฝ่ายเดียว คงนำพาไปไม่ถึง ดังนั้นไอ้เมนูที่เราดูกันมา สองปีและเราเลือกแล้วว่าเราจะซื้ออะไร เมนูแรกที่เราต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อ นั่นคือการเลือกตั้งณตอนนี้ ผม ไม่ได้มาบอกกับพี่น้องมวลชนว่า เราจะต้องเลือกตั้งเพื่อพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง แต่การเลือกตั้งที่จะมาถึงคือการชี้ขาดชะตาของประเทศไทยว่าประเทศไทยจะไปทางไหนต่อ ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปไตยฝั่งใด อยากให้เงี่ยหูฟัง สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนอกจากการเลือกตั้งแล้วได้พวกคุณเข้าไปเป็นรัฐบาลหรือได้พวกคุณเข้าไปเป็นสสสิ่งหนึ่งที่สำคัญพรรคการเมืองประชาธิปไตยต้อง ยอมรับข้อเรียกร้องของยุคสมัย พรรคการเมือง ไม่มีสิทธิ์ ที่จะขี่ม้าเลียบค่ายพูดอะไรอ้อมๆแล้วได้คะแนนเสียงจากประชาชนอีกต่อไป หากคุณจะให้เราไปเลือกตั้ง เราขอให้คุณชัดเจนกับราษฎร ยกเลิก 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 ปฏิรูปสถาบัน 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 เห็นไหมครับ มีอันหนึ่งที่ผมไม่พูด คือประยุทธ์ออกไปเพราะยังไงมันต้องไปอยู่แล้ว นะครับวันนี้ วันนี้ เมนูแรกและประตูแรกที่จะนำไปสู่ชัยชนะของประชาชนคือการเลือกตั้ง ย้ำอีกครั้งมันคือการเลือกตั้งในวันนี้ และ พรรคการเมืองต้องรับฟังเสียงของประชาชนเราถึงจะไปด้วยกันได้ เผด็จการจงวายป่วง เอาดังๆกว่านี้เอาดังๆกว่านี้ เผด็จการจงวายป่วง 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 ชูสามนิ้วขึ้นมา สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพความเสมอภาคและพารอนภาพ ไม่รู้ล่ะครับว่าเราจะเจอกันอีกเมื่อไหร่ ไม่รู้ล่ะครับ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ที่เรานัดเจอกันอีก อาจจะเป็นยี่สิบสี่สิงหาที่เรานัดเจอกันอีก หรืออาจจะเป็นสิบปีข้างหน้าที่เรานัดเจอกันอีก แต่เมื่อไหร่ที่เรานัดเจอกันอีก ขอให้มองตาแล้วรู้ใจว่าวันนี้คือวันที่ใช่แล้วเดินลงถนนมาพร้อมกัน ไม่ต้องถามว่าการชุมนุมครั้งนี้ชุมนุมเล็กหรือชุมนุมใหญ่มันใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ได้อยู่ที่คนจัดงานแต่มันใหญ่ไม่ใหญ่มันอยู่ที่คนมา พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม เผด็จการจงพินาศ เผด็จการจงพินาศ ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ ขอบคุณทุกท่านมากครับ
ขอบคุณครับนี่คือการปราศัย
ขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณทุกท่านมากครับ
จากครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์นะครับในกล้องแนวตั้ง
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ส่งดาวเข้ามานะครับ
ให้พี่ใหญ่ หัวหน้าพรรคลำดับหนึ่งของประเทศแคนดิเดตผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่
ยศยาวนิดนึงนะยศยาวนิดนึงอ่ะให้อีกครั้งนึงนะขอบคุณผู้ใหญ่ค่ะหัวหน้าพรรคอันดับหนึ่งของประเทศแคนดิเดตผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่นนะคะอ่ะ
ขอบคุณคุณลาตีคอนลอด ส่งดาวมาสามพันดวงคุณนิดจิตราพรส่งดาวหนึ่งร้อยดวง คุณตาครูก้าวจูมแพง
อ่ะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆเห็นมาทุกคนว่าตั้งแต่อยู่ตั้งแต่มา
ส่งดาวสามสิบห้าดวงนะครับ ท่านผู้ชมครับกล้องแนวตั้งนะฮะเป็นไฮไลท์
step แรกเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ท่านผู้ชมสามารถรับชมการถ่ายทอดสด
แปดแล้วตอนนี้นะแต่ถ้าคิดว่านี่คือจุดสิ้นสุดแล้วนี่คือจุด peak แล้ว
การชุมนุมต่อได้ที่กล้องแนวนอนนะครับ
ยังแน่นอนนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์สดในช่วงครูใหญ่สักครู่นะครับ
ต้องขอพูดย้ำอีกครั้งนะคะเพราะเมื่อกี้มีการพูดถึงการยกเลิกหนึ่งหนึ่ง
ท่านผู้ชมสามารถไปติดตามได้
หนึ่งหนึ่ง
ที่ช่องกล้องแนวนอนนะครับ
ถูกต้องค่ะบริเวณซุ้มข้างหลังนะคะซุ้มสีเขียวและสีแดงขอพูดย้ำอีกทีหนึ่งนะคะก็มีการเปิดนะคะเพื่อรับรายชื่ออยู่นะคะใครที่อยากยกเลิกหนึ่งสองแน่นอนทุกคนตรงนี้รวมถึงทุกคนที่อยู่ที่บ้าน
บรรยากาศตอนนี้ท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
จะดูออนไลน์ด้วยก็คงอยากยกเลิกหนึ่งสอง
ก็มีการชุมนุมนะฮะของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ก็นะคะสามารถ search iWall นะคะแล้วก็ค้นพื้นที่ภาคกลางนะคะก็สามารถเดินไปนะคะลงชื่อได้เลยภายในซุ้มเองก็มีสินค้ามากมายค่ะมีเสื้อสติกเกอร์นะคะแล้วก็มีหนังสือด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามได้ที่กล้องแนวตั้งนะฮะกล้องแนวตั้งนี้เป็นไฮไลท์นะครับจะปราศัยเป็นช่วงๆ นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe
ใกล้สุดท้ายแล้วขอย้ำอีกหนึ่งทีนะคะก่อนที่เราจะไปจุด peak อีกหนึ่ง step ที่จะยกระดับนะคะของการชุมนุมในครั้งนี้ค่ะ
เป็นกำลังใจในการถ่ายทอดสดท่านผู้ชมสามารถกดติดตามกดแจ้งเตือน แล้วก็กดแชร์เพื่อกระจายข่าวสารเติมเต็มข่าวสารที่ขาดหายไปในประเทศไทยนะครับ
ก็คือนะคะไม่ว่าคุณนะคะ มีเอ่อเป็นโค้ชจับโค้ชของนักปราศรัยคนไหนได้และอยากโพสต์ต่อนะคะก็อย่าลืมพิมพ์สองแฮชแท็กของเรา
กล้องแนวตั้งขอลงไลฟ์ก่อนนะฮะแล้วเจอกันกล้องแนวนอนครับขอบคุณครับ
ประจำม็อบครั้งนี้ค่ะแฮชแท็กแรกค่ะม็อบสิบสิงหา